คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา หนึ่ง ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำ เก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสกอร์สูงเต็มเวลาจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผนโปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาที กับช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกนะครับ ซึ่งผมจะให้ไว้ในกลุ่ม สี่สิบห้า นาที เมื่อบอลเตะเสร็จผมก็จะนำมาเฉลยเป็น วี ไอ พี ของผม ท่านใดนะครับสนใจอยากรับทัศนะฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก เอาไว้ลงทุนก่อนใคร หรืออยากเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาที เพื่อรับทัศนะนะครับ ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกจากอีกหลายท่านนะครับ ก็ลองแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้ที่ ไลน์ แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ได้เลยนะครับ สำหรับในกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีของเรานะครับ ก็จะมีฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก เอาไว้ให้ท่านลงทุนวันหนึ่งเกือบสิบกว่าคู่นะครับ โดยจะมีตัวเน้นๆนะครับ เป็นตัว ดับเบิล วี วี ไอ พี ซึ่งผ่านการโหวตจากเสือ สิบสอง ท่าน แล้วก็การคัดกรองโดยละเอียดนะครับ จากแอดมินกลุ่ม สี่สิบห้า นาที ซึ่งเมื่อวานก็เรียกว่าวินกันทั้ง สาม ตัวเลยทีเดียว แล้วก็มีฟุตบอลจากทีมเสือนะครับ ที่ท่านสามารถจับไปลงทุนได้นะครับ ซึ่งเมื่อวานก็วินกันหลายท่านนะครับ คู่ของผมเองก็ให้ฟุตบอลยูเครนพรีเมียร์ลีกไว้คู่ระหว่าง เอฟ ซี อินฮิเลสเปตรอฟ คู่นี้ต้องย้ำหลังนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่านะ ดินาโมเคียฟทีมเยือนนั้นต่อแพงมากๆนะครับ แต่ว่าไม่ยิงตามราคา แต่ราคาสูงต่ำนั้นไม่ได้เปิดสูงมากนะ เปิด สามจุดสองห้า น้ำแดงด้วยซ้ำ แต่ต้องบอกว่าราคานั้นทำให้ต้องย้ำหลังแพงนะ ผมเองก็ย้ำถึงสองลูกเลยทีเดียว แต่ท่านใดที่ไปราคา หนึ่งจุดห้า ควบสอง ก็น่าจะพอคืนทุนกันได้บ้างนะครับสำหรับคู่ วี ไอ พี ของผมเมื่อวานนะครับ ก็ยิงครึ่งหลังสองประตู น่าจะมีลูกสามด้วยซ้ำนะครับ ตามราคา แต่ต้องบอกว่าเคียฟนั้นไม่ได้เล่นตามราคานะครับ ก็ต้องกราบขออภัยในครึ่งแรกด้วยสำหรับดินาโมเคียฟเมื่อวานนี้ ครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ วี ไอ พี ของผมนะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องนะครับ สำหรับบริการรูปแบบใหม่กับบริการ ในรายวันนะครับ เพียง สิบห้า บาท สนใจสั่งซื้อนะครับ แบบรายวัน แอดไลน์สอบถามพูดคุยครับ ที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด นะครับ ท่านใดที่ต้องการความเป็นส่วนตัว ท่านก็เลือกวันที่ท่านอยากรับทัศนะได้เอง หรือวันที่ท่านอยากลงทุนได้นะครับ ซึ่งในบริการ สิบห้า บาท ก็จะมีตัว Double วี วี ไอ พี ให้นะครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม นะครับ ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์นะครับ โดยเฉพาะเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ จะมีฟุตบอลนะครับของทีมเสือที่ผลงานดีที่สุดในลีกนะครับสองท่านนะครับเป็นบทวิเคราะห์ให้ท่านอีกเช่นเคยนะครับก็สามารถนำไปลงทุนได้นะครับวันหนึ่งท่านก็จะได้ฟุตบอลห้าคู่เอาไว้ลงทุนกับราคาเพียงสิบห้าบาทเท่านั้นสนใจนะครับแอดไลน์สอบถามพูดคุยกันได้ครับที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด นะครับ ครับสำหรับ วี ไอ พี นะครับฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกเสือฮอตวันนี้จะพาไปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับบราซิล ยู ยี่สิบสาม นะครับคู่ระหว่างเกรมิโอ อ่า อาร์ เอส ยู ยี่สิบสาม พบกับฟิเกอร์เรน ยู ยี่สิบสาม เตะเวลาตีหนึ่งนะครับคู่นี้จับมาด้วยเหตุผลทางด้านราคาที่อยู่ในหน้าบอลต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับที่จะสามารถ ชนะราคาไปได้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์เจาะลึกกันครับเริ่มกันที่นะครับผลงานการพบกันของทั้งสองทีมก่อนแล้วกันนะครับ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมทั้งสองทีมเคยเจอกันทั้งหมดสองครั้งนะครับผลัดกันแพ้และชนะอย่างละหนึ่งมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกหนึ่งจากสองเกมจบสูงเต็ม สองจุดห้า สองจากสองเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลงานของเกรมิโอ อาร์ เอส ยู ยี่สิบสาม นะครับ ห้านัดหลังสุด ชนะสาม เสมอสอง แพ้ศูนย์ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่จากห้าเกม จบสูงเต็ม สองจุดห้า สองจากห้าเกม และจบสองประตูขึ้นไป อ่า สี่จากห้าเกม มีนัดที่ไปเยือนซานโตสนะครับที่จบด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ แต่นอกนั้นนะครับถือว่ามีสกอร์มาฝากตลอดเลยในสี่ อ่า สี่จากห้านัดล่าสุดนะครับแล้วก็มีเสียประตู สามจากห้านัดนะครับ ส่วนทีมเยือนอย่างฟิเกอเรนยูยี่สิบสาม ห้านัดหลังสุด ชนะสาม เสมอศูนย์ แพ้สอง มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก ห้าจากห้าเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนจบสูงเต็ม สองจุดห้า นะครับ ห้าจากห้าเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันเกมรุกของฟิเกอเรนนั้นถือว่าพอใช้ได้นะครับเพราะยิงมาแล้ว สี่จากห้าเกม นะครับส่วนเกมรับนั้นค่อนข้างรั่วครับก็เสียมาแล้ว ห้าจากห้าเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ครับส่วนในเรื่องของราคาสูงต่ำ ราคาแฮนดิแคปแล้วก็ราคาพูนะครับเริ่มกันที่ราคาสูงต่ำเปิดมาที่สามลูกนะครับจ่ายฝั่งสูง ศูนย์จุดแปดศูนย์ และจ่ายฝั่งต่ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ราคาค่อนข้างนิ่งนะครับตอนผมจับราคามาราคาสูงต่ำก็ยังอยู่ที่เท่าเดิมนะครับสามลูกจ่ายฝั่งสูง ศูนย์จุดแปดศูนย์ และจ่ายฝั่งต่ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ราคาแฮนดิแคปเปิดให้เจ้าบ้านเกรมิโอ อาร์ เอส ยู ยี่สิบสาม ต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้าน ศูนย์จุดแปดศูนย์ และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือน ฟิเกเรน ยู ยี่สิบสาม หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ราคาแฮนดิแคปปัจจุบันก็ยังเท่าเดิมน้ำเท่าเดิมด้วยนะครับ ส่วนราคาพูนะครับ เปิดออกมาบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย หนึ่งจุดสามสาม ถ้าเสมอกันจ่าย สี่จุดห้าศูนย์ และถ้า ทีมเยือนชนะจ่ายถึง เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ราคาพูปัจจุบันก็ยังอยู่เท่าเดิมนะครับ แต่ในราคาแบบนี้นะครับ ราคาแฮนดิแคปลูกครบลูกครึ่งแล้วพูนะครับ หนึ่งจุดสามสาม ก็ต้องบอกว่าเป็นพูที่อยู่ในหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับ การที่ บอลต่ออย่างกรีมิโอนะครับ อาร์ เอส ยู ยี่สิบสาม จะชนะราคาแฮนดิแคปลูกครบลูกครึ่งไปได้ก็ต้องยิง สอง ประตูขึ้นไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถการันตี สอง ประตูจาก เกมิโอ อาร์ เอส ได้เป็นอย่างน้อย แล้วก็พูเสมอจ่ายถึง สี่จุดห้าศูนย์ นะ ถือว่าเป็นอะไรที่ สูงมากๆกับบอลราคา สูง สาม ลูกกับราคาลูกครบลูกครึ่งนะ ผมมองว่าคู่นี้เจ้าบ้านจะสามารถทำได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นแล้ว วี ไอ พี เสือฮอตวันนี้ในแนวทางสกอร์สูงแรก ไปฟุตบอลบราซิล ยู ยี่สิบสาม คู่ระหว่างเกมิโอ อาร์ เอส ยู ยี่สิบสาม พบกับฟิกเกเรน ยู ยี่สิบสาม เตะเวลาตีหนึ่งนะครับ อ่ารอราคาในการเข้าทำในครึ่งเวลาแรกนะครับที่ หนึ่ง ลูกหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลงมา ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับ จากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ